มานะก็มีเงินเก็บบ้างแหละแต่คิดว่าตัวเองมั่นคงนะเป็นเจ้าของบริษัทคิดว่ามั่นคงนะ แต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งตั้งแต่โควิดมาสามปีแล้วมาเจอปีหกสี่โดนโกงอีกทุกคนโดนโกงห้าล้านนะไม่ห้าหมื่นนะ
อืม
ห้าล้านอ่ะเออห้าล้านอ่ะ คือมานั่งแบบ จะอยู่ยังไงวะช่วงนั้นแบบ คือมันชีวิตมันแบบสามเดือนเนี่ยทุกคน ไม่คุยกับใครเลยนะ ใครเจ้าหนี้นี่แบบมาจอดรอหน้าบ้านเลย ไหนจะเป็นธนาคาร ธนาคารนะธนาคารมาตามงวดรถนะธนาคารมาตามงวดรถแล้วก็มีค่าวัสดุอีกเพราะว่าตีเช็คไป ตีเช็คไปมีเด้งมีอะไรแบบ จากที่ไม่เคยเด้งก็เด้งระเนระนาดนะ บางคนเคลียร์ได้บางคนเคลียร์ไม่ได้คือแบบทุกคนมันเจอปัญหามาเยอะมาก จนเนี่ยมันนก แม่แบบ คืออยากจะบอกมันนกวันนั้นแม่เคยดูนกวันหนึ่งนะ ที่ไลฟ์กับบอสอะที่ตอนกลางคืนน่ะ แม่จำได้เลยที่นกร้องไห้แล้วแม่ก็รู้สึกว่า เข้าใจคือเข้าใจนกเลยนะนกรู้ไหมว่าวันนี้สองรหัสแม่ได้ล้านหนึ่งอะล้านหนึ่งแล้วนก
อืม สุดยอดเลยแม่ดีใจด้วยนะ
โอ้ คือ
ไม่ได้เป็นล้านแล้วว่า
เออมันมันดีใจนะเว้ยนกแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมีความรู้สึกว่า คือเราทำได้ คือแม่ทำได้ ทุกคนทำได้ แล้ววันนี้แม่ก็ได้สองหมื่นสองอะนกดู เมื่อวานเมื่อวานก็ได้สามหมื่น คือมีความรู้สึกว่า นกดู
เลขสวยเลยนะแม่
เออ แล้วเดือนนี้ก็ คือมัน <laughs> คือมันดีใจด้วยแล้วก็ ดีใจที่ตัวเองมาเจอ เจอสิ่งดีๆอ่ะ เหมือน เหมือนที่ผ่านมาโดน เหมือนเจอบททดสอบเนาะ เหมือนวิกฤตมากตอนนั้นวิกฤตมาก มากจนกินมาม่าจน จนไม่รู้จะคือไม่รู้จะอธิบายยังไงในความรู้สึกว่า ไม่เคยนับเหรียญก็ได้นับเหรียญเนาะ จนวันนี้มานั่งแบบ มันล้านแล้วนะมันล้านแล้วอ่ะ เออ มันล้านแล้วอ่ะมันล้านกว่าด้วยเพราะว่า มันยังมีรหัสพ่ออีกที่แบบเอามาเอามาเป็น ซี อี โอ ใช่ไหม คือแบบแม่เป็นคนทำอ่ะแม่เป็นคนวางแผนอ่ะ คือมันคุ้มกับค่าที่เราทุ่มเท คุ้มค่ากับการเรียน คือที่ผ่านมา เราจะหาเงินหลักพันเรายังลำบากเลยอ่ะ กว่าจะได้ เบิกเงินมาแต่ละงวดกว่าจะได้ใช้ต้องไปจ่ายลูกน้องบางทีจ่ายลูกน้องจนหมดเหลือเงินหลักร้อยกลับบ้านเราเข้าใจป่ะคือมีความรู้สึกว่า เฮ้ย คือมันดีใจอะ อยากจะบอกทุกคนนะ ว่าแม่ทำได้อะทุกคนทำได้